ขอบคุณแดนเซอร์ด้านหน้าเวทีด้วยนะคะขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือน้องตายสวนรายงานตัวกับพี่กับน้องพี่น้องบ้านตาไต้พี่น้องบ้านไกลเรือนเคียงนะคะพี่น้องที่เดินทางมาจากทุกๆสถาน
คนหลายบ่
หลายบ่ครับ
ที่ น้องตายเป็นลูกหลานพี่น้องทางอำเภอแก่งคอจังหวัดชัยภูมิค่ะพี่น้องที่ร่ำว่าท่านได้เก่งว่า
หลาย เขาเจ้ามักม่วน
การแสดงว่าท่านได้เก่งจังใดฝากพี่ฝากน้องแรงเป็นแรงเชียร์แรงใจ
เบิ่งกล้องให้อ้ายดีๆหน่อยเด้อ
เจ้าเมียบ่ฮอดยามใดนี่
คอยสนับสนุน
เมื่อย
ฝากคอยเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องทางอีกจัก
เหยียบสุดฤทธิ์เลยติ
<clears throat> เหยียบจักร้อยโลบ่อ้ายหลับตลอดเลย
กับงานโชว์ยิ่งใหญ่บนเวทีหมอลำใจเกินร้อยค่ำคืนนี้ครับในงานโชว์วัฒนธรรม
เด้อ มันก็ไกลเนาะ สามร้อยกว่าโล
สามร้อยกว่าโลพุ่นแหล้ว
ประเพณีเรียรายร่วมสร้างสรรค์โดยศิลปินนางเอกสาวเดินตามฝันน้องต่ายโสวนันท์นะครับมอบความสุขให้พี่น้องซอยน้องคำขึ้นมือนี้น้องต่ายโสวนันท์ปริญญาตรี
เท่าไหร่ก่อน แสดงว่าจากกันชุมแพมาสี่ร้อยกว่าโล
สี่ร้อย
มหาวิทยาลัยมหาสารคามวิทยาลัยดุริยางคศิลป์เอกหมอลำพี่น้องครับ
คนหัวตลกบ่
น้องตายจบปริญญาตรีเอกหมอลำการก้าวเข้ามาเป็นศิลปิน
หัว แต่ว่าซุมโสหลายกว่า
เต้
นางเอกบนเวทีหมอลำใจ
โส กันเลย
เขาเจ้าคือเว้า
เกินร้อยครับน้องต่ายเป็นผู้ปั่นให้พี่น้องเป็นผู้สนับสนุนเป็นพระเอกหมอลำก็ต้องมีพี่มีน้องมือนี้ต้องขอบคุณไปยังพี่น้องน้องตะไคร้เนาะพี่น้องอำนาจเจริญครับล่ำคำพี่น้องซอดแกงคือก็ไปอีหลาไปแต่งตัวงามๆมาล่ำสู่พี่น้องเขาฟัง
เขาเจ้ามักม่วนนึกว่า คือมันมีรำวงชาวบ้านอยู่นี่แหม แล้วเขาเจ้าเมามาจากรำวงชาวบ้านล่ะแหม
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เขาจะว่าต้องตีกันแท้ล่ะมื้อ
แม่ดาวประกายนะครับ
ไอ้บ่เมื่อยนะ
นี้ถ้าเบิ่ง
มาหาลูกไส้ขางเวทีแน่มีเหตุด่วนเหตุลายเป็นต้องไปโรงพยาบาลมาจังสี่นะครับ
ว่าแต่เสียงว่าแต่เสียง ปกติ ย้านแต่เสียงบ่มีแล้วมันเซ็งแหม
อืม
แม่ดาวประกายบ้านน้องตะไคร้เนาะน่าจะประมาณนี้นะครับลูกไส้รออยู่ข้าง
คันเสียงแหบ แหบแหบแบบ ช่วง
นะครับไปหาลูกไส้แน่
ปีใหม่น่ะอ้ายสู้ไหวเดะแต่ว่าแหบแบบนี้มันแหบบ่ออก
ขอบคุณคณะกรรมการจัดงานนะครับคณะผู้นำวง
แหบห้องไหนก็ห้องบ่ออกเด้อ
ทุกท่านให้ความเมตตากับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับที่โอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งในงานอันยิ่งใหญ่ครับถวายความสำเร็จพี่น้องน้องตะไคร้
แหบแตกไหม
มันน่าสิมียาจากหมอมาแล้วเดะเนาะห้ามเสียงแหบ
ขอบคุณ พี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านทุกนายครับขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจพี่น้องจากหลายๆ
กินลงไปปุ๊บหายปั๊บเลยเป็นยาวิเศษ
มันก็สิบ่มีนักร้องหมดประเทศนี่บ่
สถานที่มือนี้ครับที่มาใจชมผลงานการแสดงลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อย
<laughs> ก็บ่ล่ะ
โอ้นี่เด้
ครับด้วยความรักความเมตตาจากพี่น้องแฟนๆ
เอาไปไล่ทั้งหน้าเด้อ ซุ่มเอาเข้าใกล้ๆเด้อ
หมอลำใจเกินร้อยจึงยืนหยัดอยู่มาได้จนถึงทุกวัน
ซุ่มเอาเข้าไปเห็นหน้า
หมุนคนไป
นี้
ใกล้ๆ
เจ็ดปีเจ็ดฤดูกาลกับผลงานคุณภาพออกรับใช้พี่น้องแฟนๆทั่วประเทศส่งมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆกับหัวหน้าผู้นำทีมงานขอเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินพระเอกหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย
คนน่ะ คนมากรีดคัก กรีดแต่ว่าเขามักม่วนนึงว่าเสียฉันนี่
พี่น้องมีความสุขหลายๆครับ
คนมักม่วนตีกันแปดรอบแท้ละมื้อนี้ถ้าเบิ่งโลดเน้นเต้ยเลยไปกระชับเลย
กระชับเน้นเตยผู้ใดเนี่ย
ลูกสาวไปไทยไผมึงไทยไทยอีบิวตี้มันว่าสิมาสมัครเป็นแดนเซอร์อยู่ว่าซั่น
นะ
จะมาสมัครแดนเซอร์
มาสมัครเป็นแดนเซอร์
เออ
ไม่ยิ่งแทบอ่ะ
<laughs> บ่ล่ะ ก็สวยแต่ว่าเสียจน ทำไมได้นี่ ไม่
ซาบซึ้งพระคุณการุณของแฟน ทั่วแดนเมืองไทย สว่างไสวัยเพราะแฟนเมตตา สวัสดีครับ
พาพี่น้องไปเบิ่ง สิพาพี่น้องไปเบิ่งข้างหน้าก่อนคนหลายแห่งอีหลี ถ้าเจ้ามากวน
ซาบซึ้งพระคุณการุณของแฟนทั่วแดนเมืองไทย สว่างไสวัยเพราะแฟนเมตตา ยืนหยัดด้วยใจ และแรงศรัทธาแสนกรุณา น้ำใจทุกคน ขอกราบลงกลางจิต มวลมิตรแฟนมหาชน พระคุณมากล้น ผมสมบูชา กี่แรงกี่ฝนบนเส้นทางเดิน ชีวิตสัญจร แรมร้อนนำเสียงลำกล่อมแผ่นดิน ศิลปินลูกอีสาน หมอลำใจเกินร้อย คือปณิธานสร้างคนสร้างงานสืบสาน เสียงลำ แฟนจ้า เมตตาเสริมส่ง ผมยังซื่อตรง และกตัญญูตา ด้วยจิตสำนึก ด้วยจิตวิญญาณ ขอสัญญา จะไม่ลืมพระคุณ แฟนจ้า เมตตา เสริมส่ง ผมยังซื่อตรง และกตัญญูตา ด้วยจิตสำนึก ด้วยจิตวิญญาณ ขอสัญญา จะไม่ลืมพระคุณ ผมขอสัญญา จะไม่ลืมแฟนแฟน คณะเจ้าภาพให้ความอุปการะให้โอกาส พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำในการสนับสนุนหมอลำใจเกินร้อย จะไปยืนหยัดในจนถึงทุกวันนี้กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจครับ ขอ